มหน้า ดูที่เสียเรียบร้อยเฮ้ยอะไรอะ อะไรแล้วมันคืออะไรอะเฮ้ย เมื่อกี้มันมีสเวปสวับทุกคนมันมันมีสเวปสวับ <laughs> มันมันมีสเวปสวับเมื่อกี้นี่มันคือใครอะฮัลโหล เฮ้ยไม่โปไม่โปคิดมากคิดมากอ๋อพี่คิดมากไปเองโทษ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 โปโป <laughs> โปคนไหน ไม่มีพี่มองพี่ยังไม่เห็นโปเลย อ่าชื่อเวทอะ ชื่อเวทอย่างนั้นเหรอโปโปชื่อเวทอะเนี่ยโอ้นี่ไง เฮียสวิสวัสด ไอเวทโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะเรากำลังนี่เรากำลัง อยู่ในโลกแห่งเวทมนต์อย่างนั้นเหรอโอ้ไม่นะนี่มันคือจอมเวทแห่ง Free Fire ที่นับสามร้อยปีจะเกิดขึ้นในรอบสามร้อยปี หนึ่งในบุตรหลานของเทพเจ้ามังกรดำท่านโปไซตูดโอ้พระเจ้าท่านได้จุติขึ้นมาในช่องนี้โอ้ข้ายินดีดีใจยิ่งนัก
Killing spree.
นะโอ้โหจอมเวทได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วทุกคนเอาล่ะเราต้องให้ของขวัญจอมเวทด้วยการกด report อย่า report ผิดตัว นะอย่า report เพื่อนนะอันนี้ report จอมเวทแค่นั้นนะครับ เขาไม่ได้โป แค่เขามี mana ในตัวแล้วเขาใช้สิ่งนั้นเพื่อที่จะมาต่อกรกับพวกเราเขาคือจอมเวทสายเลือดแห่งมังกรดำรูทวารใหญ่ยังไงล่ะพวกแกไม่เคยได้ยินตำนานกล่าวขานเรื่องที่สมัยสามร้อยปีที่แล้วที่นักพัฒนาเกม Free Fire ได้ค้นพบมังกรดำรูทวารใหญ่แล้วเขาได้นำยู
Killing spree.
ไอ ดี หนึ่งไปถวาย แล้วในสามร้อยปี ยู ไอ ดี นั้นก็จะถือกำเนิดซึ่งโอ้ my god โอ้พระเจ้า ยู ไอ ดี นั้นได้ถือกำเนิดในช่องพี่แล้วครับเขาคือจอมเวท หนึ่ง เอ็ม เก้า ยู ห้า พี ซึ่งเขาใช้มานานได้เก่งมากไม่มีศัตรูหน้าไหนที่จะอยู่ใกล้เขาได้เกินหนึ่งเมตร
Team Wipeout.
แม้เขาจะไม่เห็นศัตรูแต่ศัตรูก็ไม่ทนแรงต้านทานของเขาได้ศัตรูก็จะแบบฆ่าตัวตายเองแบบเชื่อ <laughs> อ่าช่องนี้มีโปรเป็นเรื่องปกติเฮ้ยล็อกกี้อย่าพูดอย่างนั้นสิ ไม่ปกติ อืมสับปืนแบบรัวๆโอ้โหเป็นไงท่านจอมเวทโอ้ my god ท่านจอมเวทกำลังจะโชว์ skill ขับมังกรเหินฟ้าให้ดูอย่างนั้นเหรอครับ ท่านจอมเวทโปรดแสดงอภินิหารขับมังกรให้พวกเราได้ดูหน่อยว่า skill <laughs> skill <laughs> จอมเวท ไอ้จอมเวทเขี้ย ไม่น่าเลยท่านจอมเวทโอ้ไม่ ท่านได้ขับมังกรโชว์พวกเรา แล้วให้ตายเถอะมังกรของเจ้านั้นพยศหรือเปล่านะถ้าจอมเวทเกิดใหม่เย่เลยครับโอ้ไม่ก็จอมเวททำไมทำอย่างนี้อ่ะ เรานักผจญภัย กรุณาหาที่ซ่อนหรือไม่ก็ขับรถเออขึ้นรถมีรถหรือเปล่าหารถหารถจอมเวทไม่น่ายิงเวลาเราขับรถได้ หารถเลย เราต้องหารถดีมากลงกันดีไอ้กัน มุ่งหน้าจากการจอมเวทแห่งราชันมังกรซะแกได้อาชาแห่งรัตติการอาชา โอ้ไม่นะ เราเสียผู้กล้าไปแล้ว <laughs> มีต่อไหมมีมีน้องฟ้า เอาแล้วแล้วจอมเวทเป็นผู้ชนะอย่าลืมกด report ให้กับจอมเวทของเราด้วย พี่มีโปรนี่ <laughs> นี่ไง โอ้โหแล้วจอมเวทมันเก็บไปสามสิบแต้ม แล้วก็เป็น เอ็ม วี พี ในแบบนี้ทุกคน โหให้จอมเวทหน่อยโอ้ จอมเวทกากโอ้จอมเวทกากโอ้